สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านที่ติดตามในเรื่องของการประกันคุณภาพในหลักสูตรซึ่งวันนี้จะพูดถึงเรื่ององค์ประกอบที่ 5 ว่าด้วยหลักสูตรการเรียนการสอนและประเมินผู้เรียนโดยเฉพาะวันนี้จะลงลึกในเรื่องของตัวบ่งชี้ที่ 5.1 ว่าด้วย สาระของรายวิชาในหลักสูตร ซึ่งสาระของรายวิชาในหลักสูตรก็คือเป็นคำอธิบายรายวิชาที่อยู่ในหลักสูตรนั่นเองมีอยู่ด้วยกัน2ประเด็นก็คือประเด็นที่1ก็คือการออกแบบ ของรายวิชาในหลักสูตรและประเด็นที่2เป็นเรื่องของการปรับปรุงหรือพัฒนาหลักสูตรให้ทันสมัยและก็ โดยเน้นความก้าวหน้าในศาสตร์นั้นๆซึ่งพูดถึงในเรื่องของหลักสูตรก็ถ้าเราจะพูดว่ารายละเอียดของรายวิชานั้นหรือการออกแบบหลักสูตรก็คือมคอ2นั่นเองตัวอย่างมค2ก็คือตัวนี้ก็คือตัวที่เป็นหลักสูตรที่ใช้กันอยู่ทั่วไปปัจจุบันก็มีถึง 9,000 กว่าหลักสูตรที่มีอยู่ในประเทศไทยนั่นเองอันนี้ก็คือวันนี้จะพูดถึงสาระของรายวิชาในหลักสูตรและก็การความก้าวหน้าของ เนื้อหาหรือของศาสตร์ในนั้นนั่นเองขอให้ดูจากเอกสารสำหรับ องค์ประกอบที่ 5 ว่าด้วยหลักสูตรการเรียนการสอนและประเมินผู้เรียนนั้น ตัวบ่งชี้ที่ 5.1 เน้นที่สาระของรายวิชาในหลักสูตรซึ่งมี 2 ประเด็นด้วยกันประเด็นที่ 1 การออกแบบหลักสูตรและสาระ ของรายวิชาในหลักสูตรหรือสาขาวิชาประเด็นที่ 2 ก็คือการปรับปรุงหลักสูตรหรือพัฒนาหลักสูตรให้ทันสมัยตามศาสตร์ของความก้าวหน้า ของศาสตร์นั้นๆซึ่งมาสาระให้มีสามารถที่จะยืดหยุ่นได้ตามความต้องการของ ตลาดแรงงานหรือสถานประกอบการนั่นเองเพราะนั้นเรามาดูว่าวิธีการประเมิน ในตัวบ่งชี้ซึ่งเป็นกระบวนการนั้นก็ตามที่กล่าวในตัวบ่งชี้ในองค์ประกอบที่ 3 และองค์ประกอบที่ 4 ที่ผ่านมานั่นเองก็คือถ้ามีระบบและกลไกก็จะได้1คะแนนถ้านำระบบไปดำเนินการและก็ประเมินกระบวนการก็จะได้2คะแนนนำผลการประเมินกระบวนการไปดำเนินการปรับปรุงหรือพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นก็จะได้3คะแนนถ้าออกมาผลการปรับปรุงหรือพัฒนาได้ออกมาเชิงประจักษ์หรือเป็นรูปธรรมก็จะไปถึง4คะแนนนั่นเองเพราะนั้นขอให้ท่านดู2ประเด็นนี้ประเด็นแรกก็คือ ที่บอกว่าการออกแบบสาระของ รายวิชาในหลักสูตรหรือว่าและก็ การปรับปรุงหลักสูตรให้ทันสมัยมีความก้าวหน้าในศาสตร์นั้นก็จะดูว่าปกติเวลาปรับปรุงหลักสูตรหรือพัฒนาหลักสูตรนั้นจะต้องเริ่มที่กระบวนการถ้าเป็นการพัฒนาหลักสูตรจะต้องเริ่มที่ การสำรวจความต้องการของผู้เรียนและก็สำรวจความต้องการของผู้ใช้บัณฑิตคนนั้น2ประเด็นแล้วก็ต้องเชิญผู้ทรงคุณวุฒิที่อยู่ในสาขานั้นที่เป็นผู้เชี่ยวชาญถ้าอยู่ในสถาบันอุดมศึกษาก็ตั้งแต่ระดับรองศาสตราจารย์หรือศาสตราจารย์ขึ้นไปแต่ถ้าอยู่ในหน่วยงานตามกรมกองต่างๆหรือหน่วยงานเอกชนก็ต้องมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆที่จะมาพัฒนาหลักสูตรส่วนถ้าเป็นการปรับปรุงหลักสูตรนั้นจะต้องสำรวจหรือประเมินความต้องการของผู้หรือว่าความพึงพอใจของผู้ใช้บัณฑิตและก็ศิษย์เก่ารวมทั้ง นักวิชาการที่เป็นระดับรองศาสตราจารย์หรือศาสตราจารย์ขึ้นไปในสาขานั้นด้วยนั่นเองอันนั้นก็คือมาขบวนการในการปรับปรุงหรือพัฒนาหลักสูตรทีนี้ในทางการประเมินนั้นก็จะต้องดูว่าหลักสูตรนั้นมีขบวนการปรับปรุงไหมหรือว่าปรับปรุงแล้วทางสกอ.รับทราบหรือ รับ เห็นชอบตามที่สภามหาวิทยาลัยอนุมัติอันนี้ก็คือเป็นเรื่องสำคัญทีนี้ก็นำสองประเด็นเนี่ยมาเข้าระบบเพราะนั้นระบบก็คือการประเมินคุณภาพของระบบตามที่กล่าวก็คือมันจะต้องมีเป้าหมาย2อย่างก็คือ1ก็คือเป้าหมายในการออกแบบหรือว่าสาระของรายวิชาในหลักสูตร เป้าหมายหรือว่าผลลัพธ์2ก็คือการปรับปรุงหลักสูตรให้ทันสมัยหรือความก้าวหน้าทางศาสตร์นั้นก็ต้องมีเป้าหมายแล้วก็มีผลลัพธ์นั่นเองเพราะนั้นเราตั้งเป้าหมายไว้แล้วทีนี้เราก็ต้องมาดำเนินการตามระบบก็คือถ้าเราจะพูดง่ายๆก็คือ PDCA นั่นเองก็คือ ดำเนินการตามระบบตามขั้นตอนต่างๆเพื่อนำไปสู่เป้าหมายหรือผลลัพธ์นั่นเองเพราะนั้นเริ่มต้นเราก็ต้องบอกว่าอาจารย์ประจำหลักสูตรหรืออาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรเป็นกลไกในการนำระบบไปดำเนินการนำระบบไปดำเนินการ เสร็จแล้วก็ประเมินขบวนการพอประเมินขบวนการเสร็จในข้อที่2จะไปถึง2คะแนนประเมินขบวนการเสร็จเรียบร้อยก็ นำผลการประเมินขบวนการไปสู่การปรับปรุงแก้ไขหรือพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นก็ถึงไปถึงขั้นตอนที่3ขั้นตอนที่3ก็คือว่าการที่จะได้3คะแนนนะจะต้องนำผลการประเมินขบวนการมาดำเนินการเพื่อ จะปรับปรุงหรือพัฒนาหรือว่า สิ่งต่างๆที่ยังไม่พัฒนาหรือพัฒนาอยู่แล้วแต่ ปรับปรุงหรือพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นพอปรับปรุงหรือพัฒนาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปดูผล การมีตัวชี้วัดที่จะประเมินผลว่าผลก็คือเป้าหมายในเรื่องของ1ออกแบบของหลักสูตร2ก็คือในเนื้อหาของสาระของรายวิชาในหลักสูตรและก็หลักสูตรนั้นมีความก้าวหน้าทันสมัยและก็สอดคล้องกับศาสตร์ในสาขานั้นๆ ก็คือผลออกมาประเมินผลออกมาชัดเจนเป็นรูปธรรมหรือเป็น สามารถที่จะเห็นได้ชัดเจนก็จะไปถึง4ขั้นตอนที่4ก็คือถ้ามีผลการประเมินตัวชี้วัดออกมาได้ผลชัดเจนเป็นรูปธรรมก็จะได้ถึง4คะแนนนั่นเองเพราะนั้นอันนี้ก็คือโดยปกติแล้วมคอ2หรือว่าหลักสูตรที่อยู่ในตัวบ่งชี้ที่ 5.1 นั้นจะต้องประเมินตามขั้นตอนก็คือดูว่าเวลาที่จะขั้นตอนการพัฒนาหลักสูตรมีขบวนการพัฒนาหลักสูตรตั้งแต่เริ่มที่มีแผนที่จะเปิด หลักสูตรเปิดสอนหลักสูตรหรือแผนที่จะพัฒนาหลักสูตรหรือแผนที่จะปรับปรุงหลักสูตรจากนั้นก็นำแผนแล้วก็กระบวนการมาดำเนินการเพื่อไปสู่เป้าหมายนั่นเองอันนี้ก็คือเป็นรูปแบบในการ พัฒนาหลักสูตรเพื่อให้ได้ผล ของ เขาเรียกว่ารูปแบบของหลักสูตรหรือมค2ได้ออกมาเป็นผลเพื่อที่จะไปเปิดสอนนั่นเองหรือว่าเปิดสอนอยู่แล้วก็ต้องมาดูว่าผลที่ได้นั้นได้เป็นไปตามเป้าหมายหรือว่า เป้าหมายก็คือมีหลักสูตรที่มีเนื้อหาสาระที่สอดคล้องกับทันสมัยและก็ตรงกับความก้าวหน้าของศาสตร์นั้นหรือถ้าเราจะพูดในปัจจุบันก็คือสอดคล้องกับในยุคของเทคโนโลยีดิจิตอลหรือ Big Data หรือ Thailand 4.0 นั่นเองอันนี้ก็ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานหรือสถานประกอบบ่งชี้ที่ 5.1 เป็นเรื่องของการออกแบบสาระของรายวิชาและก็ความก้าวหน้าและก็ของหลักสูตรที่ทันสมัย ตรงสอดคล้องกับยุคเทคโนโลยีหรือยุคที่มี เขาเรียกอธิบายรายวิชาให้ใช้กรณีศึกษาว่าเวลาสอนนั้นจะต้องแอสไซน์งานให้นักศึกษาได้ไปศึกษาค้นคว้าที่มันสอดคล้องกับเทรนด์ปัจจุบันหรือว่าเนื้อหาคอนเทนต์จะต้องสอดคล้องในอนาคตเพื่อที่จะยืดหยุ่นได้ว่าในเนื้อหาของวิชานี้หรือหลักสูตรนี้มันปรับปรุงสอดคล้องกับไปตามโอกาสของ เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปหรือว่าในยุคดิจิตอลหรือใน Thailand 4.0 นั่นเองโดยเฉพาะสาขาทางด้านสังคมศาสตร์จำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนไปให้ทันสถานการณ์หรือว่าโรคโควิดที่เปลี่ยนไปเพราะนั้นพฤติกรรมต่างๆของ มนุษย์ที่อยู่ในแต่ละประเทศก็เปลี่ยนไปด้วยโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนหลักสูตรเข้าสู่ยุค เทคโนโลยีดิจิทัลหรือยุคที่ในระหว่างที่เกิด โรคโควิดหรือหลังที่เกิดโรคโควิดก็แล้วแต่เนี่ยก็จะสามารถปรับเปลี่ยนไปทันตามสถานการณ์ให้มีเขาเรียกว่าความก้าวหน้าทางวิชาการสอดคล้องกับศาสตร์หรือสาขานั้นๆนั่นเองครับอันนี้ก็คือเป็นตัวบ่งชี้ที่ 5.1 โอกาสต่อไปก็จะนำเสนอในเรื่องของตัวบ่งชี้ 5.2 โปรดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดี